ทับหลังหินทรายสีขาวจำหลักเรื่องวิษณุอนันตศายินปัทมนาภะ หมายถึงการบรรทมของพระวิษณุเหนือพญานาคอนันตะ แต่กระนั้นภาพสลักนี้ปรากฏรูปพญานาคอนันตะขนาดเล็ก ในตำนานอินเดียที่เรียกว่าปุราณะกล่าวว่า เมื่อพระวิษณุบรรทมในภาวะสมาธิบนพญานาคอนันตะเหนือเกษียรสมุทร มีดอกบัวผุดออกมาจากพระนาภีมีพระพรหมสีหน้าประทับนั่งอยู่หมายถึงพระพรหมเกิดจากดอกบัวที่ผุดขึ้นจากพระนาภีของพระวิษณุ พระองค์เริ่มต้นการสร้างจักรวาลและโลกขึ้นใหม่ ไม่พบพระชายาพระวิษณุแต่พบนักบวชแทนหนึ่งคน ด้านข้างซ้ายขวาจำหลักรูปครุฑยุดนาคมีร่างกายเป็นมนุษย์อ้วนพุงพุ้ยเกล้าผมสวมกรองศอใส่ต่างหูวงรีใหญ่ทั้งสองข้างยกแขนทั้งสองข้างขึ้นระดับอก จับนาคหนึ่งเศียรข้างละตัว นาคหันหน้าเข้าหากันส่วนหางนาคพันรอบแขนครุฑ นุ่งผ้าเตี่ยวรัดด้วยเข็มขัดลักษณะคล้ายลูกประคำ ขาส่วนล่างมีลักษณะเหมือนขานกมีกรงเล็บ ครุฑเป็นพาหนะของพระวิษณุ พบที่ปราสาทหมีเซินศิลปะจามกลุ่มอีเป็นปราสาทหมีเซินกลุ่มที่เก่าแก่ที่สุดในกลุ่มปราสาทหมีเซินทั้งหมด รูปแบบศิลปะหมีเซิน อี หนึ่ง อายุพุทธศตวรรษที่สิบสาม จัดแสดงที่พิพิธภัณฑ์ประติมากรรมจามดานังประเทศเวียดนาม ทับหลังแบบถาราบริวัตรศิลปะของโบราณแบบถาราบริวัตรพุทธศตวรรษที่สิบสองหรือประมาณ หนึ่งพันสี่ร้อย ปีมาแล้วพบที่เมืองพะเนียดวัดทองทั่วอำเภอเมืองจังหวัดจันทบุรี ทับหลังชิ้นนี้ถือได้ว่ามีอายุเก่าแก่ที่สุดที่พบในประเทศไทย กำหนดอายุราวพุทธศตวรรษที่สิบสองหรือประมาณ หนึ่งพันสี่ร้อย ปีมาแล้วสลักจากหินทรายเป็นรูปมกรสัตว์ผสมระหว่างจระเข้และช้าง คล้ายวงโค้งที่มีรูปครุฑยุดนาคอยู่ในวงรูปไข่ครุฑมีลักษณะเหมือนมนุษย์แต่มีขาเหมือนนกอันเป็นอิทธิพลของศิลปะอินเดียซึ่งปรากฏอยู่ในศิลปะของโบราณยุคแรกถือเป็นโบราณวัตถุสำคัญที่แสดงให้เห็นถึงความเก่าแก่ของอารยธรรมโบราณบนแผ่นดินไทยในอดีต ประติมากรรมรูปครุฑศิลปะทวารวดีครึ่งหลังพุทธศตวรรษที่สิบสอง สูงห้าสิบสามเซนติเมตรครุฑหน้าเป็นมนุษย์มีปีกและกรงเล็บแบบนกเดิมประดับสถูปศิลปะทวารวดีพบที่โบราณสถานเมืองคูบัวจังหวัดราชบุรีเก็บรักษาณคลังกลางพิพิธภัณฑสถานแห่งชาติอำเภอคลองหลวงจังหวัดปทุมธานี ครุฑศิลปะทวารวดี พบที่เมืองโบราณคูบัวอำเภอเมืองจังหวัดราชบุรี พบข้อมูลที่ The Metropolitan Museum of Art นิวยอร์ก ประเทศสหรัฐอเมริกา ครุฑมนุษย์นกในตำนานมีความเกี่ยวข้องอย่างใกล้ชิดกับพระวิษณุ ซึ่งทำหน้าที่เป็นพาหนะสวรรค์ของเทพเจ้า ศิลปะแบบอินเดียที่พัฒนาขึ้นตั้งแต่ศตวรรษที่ สี่ถึงหก ในศิลปะคุปตะอินเดียเหนือ โดยทั่วไปแล้วครุฑจะเป็นตัวแทนของการต่อสู้กับศัตรูดั้งเดิมของเขา ซึ่งก็คือนาค ประติมากรรมนี้อาจจะถือนาคสองตัวไว้ในมือที่ยกขึ้น ซึ่งได้แตกหักหายไป